โอ้โห กล้อง iPhone เนี่ยชัดแจ๋วเลย
เธอใช้ iPhone อะไรอ่ะ
iPhone 14 Pro Max จ้ะ อันนี้พ่อเราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วเธอใช้โทรศัพท์ของอะไรอ่ะ
ใช้ Android ใช้ไปพลางๆเฉยๆหรอก รอ iPhone 17 ออก
โห เธอจะใช้ iPhone 17 เลยเหรอ
ใช่หมามีจะซื้อให้ ไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรด้วยนะ ซื้อให้เฉยๆ
อุ๊ยนำจู สีม่วงออกใหม่เหรอ
เธอเพิ่งจะรู้เหรอ ฉันใช้จนตัวจะขาวหมดแล้ว
หรอ น้ำยาอนามัยมิทีน เอาขวดหนึ่ง
ใช้อะไรขวดเล็กแป๊บเดียวก็หมด เอาขวดใหญ่ไปเลย
อุ๊ย ที่นี่มีครีมนภัสด้วยเหรอ 379 บาท
ฮะ 379เลยเหรอ
เอากระปุกหนึ่งแล้วกัน
หยิบให้ด้วยฉันเอา2กระปุก กระปุกเดียวทาแขนข้างหนึ่งก็ไม่พอหรอก
โอเค โอเค อะ คิดเงินค่ะ
เงินฉันจะพอจ่ายไหมเนี่ย ฮัลโหลแม่ โอนเงินให้หน่อยสิ
เมื่อเช้าแม่ก็ให้ไปแล้วนะชมพู่
มันไม่พอ โอนมาให้เลยตอนนี้ด่วน
ใช้เงินประหยัดหน่อย ไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วเนี่ย
เออ โอนมาเถอะ ซื้อของมีเงินจ่ายเขาเนี่ย จะทำยังไง